Yeah, I said I'm a fucker. สิ่งที่ปรารถนา ฉันก็แค่ได้เธอมา ครอบครองไว้ชั่วฟ้าดิน สลายสิ่งที่ปรารถนา ฉันก็แค่ได้เธอมา ครอบครองไว้ชั่วฟ้าดิน สลายเรื่องที่ปวดหัวจะไปคิดมันทำไมจะคิดอะไรก็ปล่อย ให้มันเป็นไปถ้ายังคงเดินไปสักวันจะต้องถึงเส้นชัยแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ขอเซ็นไว้ก่อนจะได้ไหมเพราะยังคงเดินต่อไปถึงแม้ตอนนี้จะเลือดไหลทุกคนจะมีบ้านและรถให้เลือกใช้และให้ทุกคนในครอบครัวสบายก่อนที่พี่คนนี้นั้นมันจะตายเพราะแค่มันคุยกับหนูยังเป็นกระวนกระวายเราสนใจทำไมกับคนภายนอกที่มันไม่เข้าใจถึงแม้จะมีบางครั้งที่เศร้าใจแต่พี่ก็ขอให้หนูจงสู้เข้าไว้ จนกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันได้ไหมถึงแม้ตอนนี้พี่จะยังไม่มีตังค์มากมายให้ใช้ แต่มันก็เป็นทั้งหมดที่พี่มีนะที่ให้ไว้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ สิ่งที่ปรารถนา ฉัน